นี่ก็คือกับช่องปุ้ยปลาย Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมากินน้ำพริกปลาหวานแล้วก็หมักเม่านะคะ
น้ำพริกปลาร้า
น้ำพริกปลาร้านะคะ
ปลาร้าพริกปลาร้าแซ่บ
ไม่ค่อยรู้จัก เพราะว่าไม่เคยกิน เนี่ย
โอ้
มากินแล้วก็
เป็นหมักเม่า
อร่อย
อันนี้คือลูกที่สุกแล้ว
นะ อือหือน่ากินมาก
ส่วนลูก ส่วนลูกแดงก็คือลูกที่ยังไม่สุก
อืมเอา ลูกที่ยังไม่สุกก็ไม่แดงเอาสวย
นี่ยาย <laughs>
<laughs>
ไหนลองกินสิ
กินอย่างนี้ กินบัดก็กิน โอ้ยแซ่บแซ่บ
นี่
กินบ่ไหวได้เจ็บท้อง
จิ้ม
จิ้มจิ้ม
อีสานอีสานเนาะ
อาหารอีสานโอ้ยยายก็กินแซ่บแซ่บ
อืม
อร่อย อืมยายก็กินเป็นเด้อ
ถ้ากินหมักเมาลูกที่สุกแล้วเปล่าๆมัน
อืม อร่อยไหมยาย
อร่อยเลย
<laughs>
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
<laughs> แซ่บ
อืม
มันคือเสพอีหลีเด้
หวาน แซ่บอีหลีเนาะ
อืม
กินหมักเมาแล้วก็ลิ้น ลิ้นเราก็จะเป็นสีม่วง
ให้ดูดิเนี่ย
แซ่บ เรื่องแบบว่าเหรออืม
อ่า อือหือ
อืมอืม
มันก็จะฝาดๆหน่อย
อันนี้พี่บาสกิน
อืม
อืมยาก็กิน
หวานอมเปรี้ยว อร่อย
อร่อย
ทุกคนก็อาจจะจำพี่บาสได้นะคะ
<laughs>
หมักสดๆเก็บมาจากต้น
อืม
แจ่วปลาร้า อันนี้แจ่วน้ำปลาหวาน
อ่า น้ำปลาหวานเนี่ย
สีของลูกหมากเมาจะสวยมากเลย
อืม
สีสวยมากเลย
อืม
เป็นสีเลือดเลย อืม ยายก็กินเก่ง
จริงจริง
กินกินเนาะเนี่ยเจ้าแข่งกิน
เออ อร่อยอร่อย
หมากสุกนะมันก็สีเข้มกว่านี้
อืม
อืม อืม แซ่บแซ่บ
สีดำแต่บีบหน้าออกมา แต่เป็นสี แดงนิดนึง เขาเป็นสี เขาเป็นสีดำเข้ม
ความแตกต่างของสีหมักเม่าก็คือ
อืม
สีอันนี้ใช่ไหม ลูกที่ยังไม่สุกมันก็จะเป็นสีอ่อนๆ มันก็จะไม่อร่อย
โอ
เพ้ราะว่ามันเปรี้ยว
ภาคเก่ง
บีบไป นี่
คุณบาจรจัดจาก จากช่อง
อันนี้
ม่อน แอซีดี
ไม่ต้องพูดละอันนี้
อืม
อืม
เปื่อนไปละ
ฉายาของเขาก็คือบาจรจัด
เนี่ย
อืมวางน้องไหลนี่เป็นน้อง น้องกระหยอกไม่เคยเห็นเนาะ
อืม
บัดจอนจัดมันความแหละ
อร่อยมาก
บัดจอนจัดเนาะ จอนจัดไปทั่ว
ถ้าลูกดำๆนี่จะหวาน
ใช่หวานมาก
อืมมือแดงเลย
แต่มันก็แอบฝาดอยู่นิดนึง ใช่ไหมแม่
ใช่
<laughs> อย่างน้อยลงเพชรนี่เนาะ ขนมห่อหมกบ่
บักหมดจึกนั่นนี่
ขนมยัดไส้บ่
มาพี่บ้าสกินให้ดูหน่อยคำโตๆ
เอากินแล้วลงเพชร กินงามๆกินงามๆ
นี่ต้องรูดอย่างเดียว
อ่าไง
อืม
อุ้ยหมากกระดำเหลว
อืมเอากินบ่แม่นกิน
อ่ะพี่บาสลองจุ่มหน่อยสิ
กินให้มันงามๆมันเป็นลงเพชร
เอาหมากงามๆดีกว่า
อืม
อืม
อืมอืม
อืม
เอาเอาเอาโอ้แซ่บ
อ๋อ อ๋อใส่ปากหน่อยรูดอือหือเป็นไง เป็นไง
แซ่บ
อร่อย
พูดแบบ
แล้วก็น้องปายก็จะกินเป็นพวงๆให้ดูเลยนะคะ
อืม
อืม
เพราะว่าไม่จิ้มกับน้ำพริกกินเผ็ดไม่ได้
อืมกินตา
กินเผ็ดแล้วก็จะเป็น
อือหือ
กินตาหวานนี่ดิ
<laughs> มันจะเผ็ดมาก
น้ำตาจะไหล
อืม
นะคะเป็นกำๆเลยนะ
อืม
เขาก็เห็นบ่บัดนี้เขาก็ไป
เป็นไงคะ เป็นไงคะ <laughs>
กินไม่ได้ กินไม่ได้
น้ำตาไหล
น้ำตาไหล โอเคค่ะ
กินไม่ได้
เราก็ขอ ฝาก ฝากอะไรดี
ฝากติดตามปุ้ยปายด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด
อย่า
กดไลค์
subscribe
กดไลค์ กดแชร์กด subscribe
กดติดตามกดกระดิ่ง
กดตัดตะไคร้เปล่า
กด subscribe
อ๋อโอเค
ให้ถึงห้าล้าน sub นะคะ
เอ๊ะ
โอเค บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ